ในชีวิตครอบครัวท่านนายกไพโรจน์นะครับที่ได้มีประสบการณ์พิเศษ ตายแล้วฟื้น
ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ก็ขอให้เรื่องนี้ถวายเกียรติแด่พระเจ้าแต่เพียงพระองค์เดียว
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
อยากจะ ค่ะอ๋อ ค่ะ
Oh, praise the Lord. Uh, all the glory to the Lord. พูดเลยค่ะ
ค่ะ
เป็นให้พี่หน่อยแล้ว
ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อตายคณิษฐาค่ะ เป็นพยาบาลวิชาชีพอยู่ที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์ค่ะ
My name is Tai Kanita. I'm a nurse in the hospital.
พ่อเป็นนายกอบตหัวฝ่ายค่ะ
Uh, he's a prime minister of our district of this area.
แม่เป็นคุณครูค่ะ
My mother, she is a teacher.
จะเห็นว่าครอบครัวของต่ายเป็นคนที่มีความรู้ทุกคน
Uh, all of us have educate and also have knowledge, right?
คำที่ว่ามีความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด
So the word like say you have you you have knowledge, but you cannot save yourself.
คุณคุณพ่อก็อดีตครูเหมือนกันนะครับ มีแต่
And the father also uh, resigned from teacher's position, his teacher job.
ครอบครัวครู
ค่ะ ก็ขอเล่าขอเริ่มเหตุการณ์เลยนะคะ ก็ย้อนไปเมื่อสองปีก่อน
As two years ago,
พ่อของต่ายเคยมีอาการหอบและเข้าโรงพยาบาลกระทันหันค่ะ
my father had asthma and then he went to the hospital.
และตอนนั้นแกก็รู้สึกว่าเลิกบุหรี่ได้
And he stopped smoking.
พอผ่านไปสักระยะหนึ่ง พอมันไม่หอบแล้ว
After he stopped asthma, like
แกก็ แอบกลับมาสูบบุหรี่อีกครั้ง
heart breath,
หนึ่ง
he come back to return back to smoke again.
คือเป็นคำบอกเล่าของแต่ละคนที่มาบอกต่ายอีกทีหนึ่งนะคะ
Uh, this is the word that people come to tell me.
ทุกคนเห็นแต่ต่ายไม่เห็น
They saw him, but I didn't see it.
แต่เก็บคำที่ทุกคนมาบอกต่ายว่าพ่อต่ายกลับไปสูบบุหรี่อีกครั้งหนึ่งมาอธิษฐาน
And after that, I start to pray for him.
เพราะต่ายไม่คิดว่าด้วยกำลังของต่ายจะสามารถไปบอกพ่อให้เลิกสูบบุหรี่ได้
Because on my power, on my strength, I cannot let him stop smoking.
แต่เฝ้าอธิษฐานกับพระเจ้ามาตลอด
I keep praying all the time.
ว่าให้พ่อเลิกสูบบุหรี่ได้
So to let my father stop smoking.
พอเราเห็นเพราะว่าเราเห็นว่าสุดท้ายแล้วอ่ะพ่อจะเป็นยังไง
I know in the end, because I'm a nurse, I know in the end what's going on with him.
แต่เคยปั๊มช่วยหัวใจคนมาเป็นพันฟื้นบ้างไม่ฟื้นบ้าง
I, I used to do C P R to many people.
เหตุการณ์วันนั้นเป็นวันศุกร์ที่แล้วค่ะ
Uh, that happened on this last Friday.
ในขณะที่ต่ายกำลังจัดฉากเอ่อป้ายที่อยู่ข้างล่างอะค่ะ
When I work working, like make a back, uh, backdrop in uh, downstairs.
แม่โทรมาบอกว่าพ่อหอบมาก
My, my mother called me and said, my, my father has the symptom like asthma, he cannot breathe.
เราก็คิดว่าเป็นการหอบปกติที่แกเคยหอบอยู่แล้ว
I think it's like normal for my father.
เพราะว่าทุกครั้งที่แกหอบหนูก็จะกลับไปพ่นยาให้
Every time it's happened, she go to uh, spray uh, like, uh, a medicine for, for him.
แล้วแกก็จะดีขึ้นค่ะ
And he will get better.
แต่วันนั้นมันไม่เหมือนเดิม
And that day is not the same.
แต่กลับไปถึงพ่อหอบอีก
When I went home, he's still in, uh, you know, worse asthma.
ถามว่าหอบใช่ไหมพ่อบอกว่าใช่
And he said, yes, he's not feeling well.
มามานั่งลงเดี๋ยวพ่นยาให้
Okay, come, I'm gonna spray the medicine for you.
ในระหว่างที่พ่นยาพ่อก็บอกว่าหายใจไม่ออกหายใจไม่ออก
During that time, he said he couldn't breathe.
เราก็เลยบอกว่าไม่พ่อหายใจได้พ่อหายใจได้พ่อเรียกหาพระเยซูนะ
And I encouraged him, call Jesus and you can breathe, you will breathe.
เพราะว่าตอนนั้นนึกอะไรไม่ออกนึกถึงพระเจ้าได้อย่างเดียวเลยค่ะ
That time, I just think only Jesus and God.
แล้วตาพ่อกับตาต่ายประสานกันแล้วก็บอกว่าพ่อพ่อร้องหาพระเยซูนะพ่อร้องหาพระเยซู
I'm look at in his eye and said, you, you ask for Jesus.
แล้วแค่เสี้ยววินาทีเดียว
In that moment,
พ่อก็เกร็งตาค้างน้ำลายฟูมปากหน้าเขียว
he started to like, uh, unconscious.
และหมดสติคามือตายเลย
Uh, in, in on, on my arms, he was uncon- unconscious.
พ่อนอนนิ่งแล้วเอาวางพ่อกับพื้นแล้วก็เริ่มปั๊มหัวใจตอนนั้นเลย ค่ะ
He lay down on the floor. I started C P R.
ในระหว่างที่ปั๊มคือตอนนั้นยอมรับนะว่าว่าสติหลุดเหมือนกันค่ะ
When I'm doing C P R, I also almost get, I'm, I'm get insane already. I get crazy.
ก็พยายามเรียกทุกคนที่อยู่ในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นน้องน้องสะใภ้แล้วก็แม่
I call everyone in the family.
ช่วยกัน ในระหว่างที่ปั๊มต่ายกับแม่ก็บอกกันว่าแม่อธิษฐานเป็นภาษาแปลกๆนะ
We start to speak in tongue, also my mom.
ซึ่งแต่ก่อนหน้านี้แม่แต่อธิษฐานเป็นภาษาแปลกๆไม่ได้เลย
Before, my mom cannot speak in tongue, in, in spirit, she cannot.
แต่วันนั้นขอบคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทรงนำแม่ของต่าย
And that day, thank you, Holy Spirit. He lead her to speak in tongue that day.
แล้วก็นึกถึงพี่น้องที่โบสถ์นึกถึงพี่น้องคริสเตียนทุกคนแต่อยากรับคำอธิษฐานจากผู้ที่ชอบธรรมทุกคน
I think about all the sister, brother in church.
แต่ต้องการความช่วยเหลือและการช่วยกู้ชีวิตของพ่อตาย
I want your help to pray for me and a rescue to pray for me.
แต่โทรหาครูอาลีเป็นคนแรก
I call Miss Ari, the first one that I call.
สิ่งที่แต่สื่อสารสั้นๆและกระชับแต่บอกว่าพ่อแต่ตายแล้ว
I told her my father passed away.
ช่วยอธิษฐานเผื่อพ่อแต่หน่อย
Pray for him, please.
แล้วทุกคนตอนนั้นก็คือรวมใจกันอธิษฐาน
Everyone just come gather together and pray for him.
มันเห็นภาพการต่อสู้ฝ่ายวิญญาณจริงๆค่ะ
I saw in my imagination by spiritual realm that I saw the war, uh, special warfare happen.
ในระหว่างที่เราทำ ซี พี อาร์ กันนั้น
When I'm doing C P R,
เป็นเวลาสองนาทีค่ะ
is I take two minutes.
ได้กลับมาคำที่ประจรพ่ออีกครั้งหนึ่ง
I just touch his pulse.
ขอบคุณพระเจ้า
Thank God.
พ่อกลับมาหัวใจเต้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ
The power is work. It's normal, back to normal.
มันไม่ใช่ตัวต่ายทำ
It's not because of me.
แต่เป็นพระเจ้าที่ทำ
Because of God.
พระเจ้าได้ประทานลมหายใจให้กับพ่อต่ายอีกครั้งหนึ่ง
God give him again a breath, new breath.
หลังจากนั้นเราก็เอาพ่อไปที่โรงพยาบาลเพื่อใส่ท่อช่วยหายใจค่ะ
Okay, and, and t- I took him to the hospital.
อยู่ ไอ ซี ยู สองวัน
He was in the I C U for two days.
สามารถเอาท่อช่วยหายใจออก ได้
And they removed a pipe out from his nose.
การฟื้นฟูกลับมาปกติค่ะ
And back to normal like this.
ครั้งแรกที่แกรู้สึกพอแกตื่นขึ้นมาเอาท่อออกแล้ว
When he woke up,
ทำไมเจ็บหน้าอกจัง
he said he feel pain his chest.
ก็เลยบอกว่าเราช่วยกันปั๊มพ่อนะตั้งสองนาที
And I told him I do I did C P R on you, take two minutes.
แต่พระเจ้าให้ชีวิตพ่อกลับมาคืนนะ
And God give you back, give you back life.
แต่รู้มาตลอดว่าพ่อต่อสู้กับเรื่องนี้
I know my father was fighting with this.
ที่พ่อจะเลิกสูบบุหรี่เพราะ ใจรู้
And he, he tried to stop smoking.
ไม่เป็นไรนะพ่อเราเริ่มต้นกันใหม่
But I said to my father, we, we, do, we do the new thing again. We start again. We restart again.
โอเคคุณพ่อคุณพ่อคุยหน่อยมีชีวิตขึ้นมา แล้ว
So the, the father will talk. He's still alive now.
ก่อนอื่นผมเองนะครับ
First of all,
ต้องขอบคุณพระเจ้าจริงๆครับสำหรับผม
thank you. Thank you, God.
ผมไม่รู้สึกตัวเลย
That time, I, I don't know anything happened.
ผมไม่รู้ว่าผมไม่รู้สึกตัวกี่วัน
I don't know how long I was slept.
แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้น
But that thing happened.
ในเรื่องในเรื่องของการที่อยากเลิกสูบบุหรี่
That's what I try to stop smoking.
มันอยู่ในใจของผมตลอดเวลา
Always in my heart, but I cannot do it.
แต่สิ่งที่ผมเลวที่สุดคือความไม่เข้มแข็งของตัวเองนะครับ
I know stop that by themselves, by myself.
มันจึงเกิดให้ทำให้เกิดปัญหาที่เกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้
That's why the problems come to my health that time and I what's happened to me.
ตั้งแต่ก่อนผมไม่เคยเชื่อว่าพระเจ้ามีจริง
Before, I don't believe that God's still alive.
เพราะผมรับเชื่อและก้าวเข้าสู่ทางรอดที่ถูกต้อง
I just believe in God.
ผมเห็นหลายอย่าง ที่มันเป็นการทรงนำของพระเจ้าจริงๆ
I know a lot of things in my life is led by God.
หลายเรื่องที่ผมเจอปัญหาเจอ
Many problems I am facing,
เจออุปสรรค
all the obstacle.
ผมมีความเชื่อมั่นว่าพระเจ้าช่วยผมทุกครั้งที่เกิดปัญหาครับ
I know that God helped me in every situation.
หลายอย่างที่ผ่านมาในชีวิต
Many things came to my life.
ถ้าผมไม่เดินเข้าสู่ทางรอดเข้าหาพระเจ้า
If I not go to the way of God,
ผมคิดย้อนหลังไป
I think backward.
ป่านนี้หนึ่ง
Maybe
ผมอาจจะเสียชีวิตแล้ว
must be die. I would die.
สอง ผมอาจจะอยู่ในคุก
I would stay in the jail
เพราะปัญหาชีวิตผมมากมาย
because a lot of problems in my life.
พอผมเดินเข้าสู่ความรอด
When I walk to the salvation,
พระเจ้าพ ระเจ้าท่านทรงช่วย
God saved me
ตัวผมเองหลายเรื่อง นะครับ
and helped me many things.
และอีกไม่นานผม คิดว่า
And in, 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 in not, not too long,
พระองค์จะทรงทำการอัศจรรย์ในชีวิตของผมอีกไม่กี่เดือนครับ
He will make miracle in my life.
อาเมน
Amen.
พี่น้องรู้ไหม
So all brother, you know,
ไม่อยากจะให้พี่น้องหายหยุดหายใจสองนาที
I want everyone may try to stop breathing for two minutes.
เราไม่อยากจะให้ใครที่นี่ ตาย
I, I don't want every, I don't want anyone die.
ถ้าตายแล้วไปสวรรค์ก็ดี
If you die and you go to heaven,
ถ้าตายแล้วไปนรกแล้วมันขาดทุน
but if you go to uh, hell, so of course you're lacking.
มนุษย์ไม่มีความสามารถ ที่จะทำอะไร
You don't have,
ได้
you don't have, human don't have strength by your own.
แค่บุหรี่ที่ไม่มีชีวิตเรายังเลิกมันไม่ได้
Only small cigarette, you cannot even stop.
มันตัวแค่นิ้วก้อย
It's just a little
แต่เราบอกว่าเราเก่ง
small things. But you know, you feel like, are you good?
แต่โยนทิ้งมันไปไม่ ได้
But you cannot throw it away.
เราก็โง่กว่าบุหรี่ตัวนั้น
We are full more than that cigarette.
บัดนี้เราจะไม่โง่กว่ามัน
Right now, we are not full anymore.
เราจะฉลาดกว่ามัน
We will clever.
พวกที่ลักลอบไปดื่มเหล้า
Whoever just hiding and smoke and drinking,
เดี๋ยวคุณจะได้ไปนอนโรงพยาบาล
you will go to the hospital soon.
แล้วค่อยมาโบสถ์อีกครั้ง หนึ่ง
And then you will come back to the church.
ดีนะที่พระเยซูไม่รับไปก่อน
So it's good now uh, God didn't take you.
เช้านี้รู้ไหม
So, you know,
พระเยซูประทับที่นี่
Jesus was here.
พระองค์ประทับอยู่ที่ นี่
He is here.
อาเมน
Amen.
ทรงประทาน เคลื่อนไหวท่ามกลางเรา ข้านมัสการ ข้านมัสการ ทรงประทาน ทรงทำการที่นี่ ข้านมัสการ ข้านมัสการ ทรงประทาน เคลื่อนไหวท่ามกลางเรา ข้านมัสการ